เราก็มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะก็คือมาตรฐาน Code สีสายไฟค่ะ ซึ่งนะคะ Code สีสายไฟเนี่ยก็คือเป็นเรื่องนะคะที่ช่างไฟฟ้าทุกคนนะคะควรรู้เลยนะคะ ในแต่ละประเทศนะคะ Code สีสายไฟเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะซึ่งในประเทศไทยของเราเองนะคะเราก็จะใช้มาตรฐานมอก 11-2553 นะคะหรือ TIS 11-2553 นะคะซึ่งมาตรฐานของเรานะคะในประเทศไทยเนี่ยก็จะสอดคล้องนะคะกับมาตรฐานสากลนะคะก็คือมาตรฐาน IEC 60502-1 ค่ะ ทีนี้นะคะสีของสายไฟนะคะสำคัญอย่างไรนะคะสีของสายไฟนะคะมีความสำคัญนะคะเพราะนะคะทำให้ช่างไฟฟ้าค่ะทำงานได้สะดวกและก็ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าแค่เราดูจากสีนะคะเราก็สามารถรู้ได้เลยทันทีค่ะว่าเส้นไหนนะคะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านแล้วก็เส้นไหนไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านค่ะ สำหรับบ้านพักอาศัยทั่วไปนะคะเรามักจะใช้ระบบไฟฟ้า1เฟสนะคะโดยใช้สายไฟนะคะ3สายด้วยกันนะคะ โดยสายแรกนะคะสายที่1เนี่ยก็คือจะเป็นสายลายนะคะสายลายก็คือจะเป็นสายที่นำกระแสไฟฟ้านะคะเข้าสู่วงจรนะคะซึ่ง Code สีก็คือจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ต่อมาสายที่2นะคะก็คือจะเป็นสาย neutral นะคะสาย neutral จะเป็นสายที่ไม่มีไฟฟ้านะคะแต่จะทำให้การไหลนะคะของกระแสไฟฟ้าครบวงจรนั่นเองนะคะโดย Code สีก็คือจะเป็นสีฟ้านะคะ และต่อมานะคะสายที่3นะคะก็จะเป็นสาย ground นะคะหรือว่าสายดินนะคะของวงจรนะคะก็จะใช้ Code สีก็คือเป็นสีเขียวแถบเหลืองนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะหากเป็นในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมนะคะหรือที่พักอาศัยขนาดใหญ่นะคะก็จะใช้ระบบไฟฟ้า3เฟสนะคะซึ่งจะมีสายไฟ5สายด้วยกันนะคะ ก็จะเพิ่มนะคะมาจากเดิมอีก2สายนะคะ2สายที่เพิ่มมานะคะเรามาดูกันเลยค่ะว่าเพิ่มสายไหนมานะจากเมื่อกี้นะคะที่เราบอกว่ามันมี3สายเนี่ยมี line neutral แล้วก็ ground นะคะทีนี้พอเพิ่มมาอีก2สายนะสายสีน้ำตาลครั้งแรกที่เราบอกว่าเป็นสายลายนะคะเราก็จะกำหนดให้เป็นลาย1นะคะต่อมาที่เพิ่มมาก็คือจะเป็นในส่วนของลาย2นะลาย2ก็จะทำหน้าที่นำกระแสไฟฟ้าเข้าสู่วงจรเช่นเดียวกันนะคะซึ่งเราจะใช้ Code สีของสายไฟก็คือสีดำค่ะ นะคะต่อมาสายที่3นะคะก็คือจะเป็นลาย3ลาย3ก็ทำหน้าที่นำกระแสไฟฟ้าเข้าสู่วงจรเช่นเดียวกันนะคะก็ จะใช้ Code สีก็คือเป็นสีเทานะคะในส่วนของสาย neutral นะคะแล้วก็สาย ground ก็ยังคงเหมือนเดิมเลยนะคะซึ่งสาย neutral นะคะก็จะเป็นสายสีฟ้านะคะที่ทำให้ กระแสเนี่ยไหลครบวงจรนะคะแต่ไม่มีการนำไฟฟ้านะคะแล้วก็ต่อมาสายสุดท้ายสายที่ 5 ก็คือจะเป็นสาย ground หรือสายดินของวงจรก็คือจะเป็นสีเขียวแถบเหลืองนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเห็นว่านะคะจากเมื่อกี้ค่ะที่พูดไปข้างต้นว่า Code สีนะคะของสายไฟเนี่ยก็สำคัญนะที่จะทำให้ช่างไฟทุกคนรู้นะคะว่าสายไหนมีไฟแล้วก็ไม่มีไฟนะคะซึ่งจากที่กล่าวมาก็จะเป็นไปตามมาตรฐานนะคะมก. 11-2553 นั่นเองค่ะ